สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง South East Asia นะครับ เอาวันนี้ผมจะมาตามเรื่อง อ่าหนุ่มเขมรนะครับ ที่ออกมาเหยียบธนบัตรไทยนะครับ แล้วก็หมิ่นเบื้องสูงไทยนะครับ ตอนนี้ก็ยังจับไม่ได้นะครับยังจับไม่ได้ แต่เห็นมีข่าวล่าสุดนะครับ พอดีผมไปดู อ่า ช่องมุมอ่าช่อง อ่า สิบ จี Channel นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตช่อง สิบ จี Channel นะครับนำอัปเดตรูปภาพนิดนึงนะครับ ข้อมูลล่าสุด ที่เขา ออกมาโพสต์นะครับ เดี๋ยวผมให้ชมคลิปก่อนครับว่าเขาโพสต์ว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับ
สำหรับเขมรที่เหยียบเงินไทยตอนนี้โดนจับแล้วหรือยังมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างนะครับผมล่าสุดนะครับผมก็น่าจะยังไม่โดนจับนะฮะและมีการโพสต์อัปเดตอยู่เรื่อยๆนะในแพลตฟอร์ม Facebook ของเขาเองนะฮะล่าสุดเนี่ยผมมองแล้วเนี่ยเหมือนจะสร้างสถานการณ์ว่าตัวเองนี่อยู่ที่อินโดนีเซียหรือไม่นะครับเพราะว่าเขามีการโพสต์แบบนี้แล้วมีแคปชั่นบอกว่า My Love อินโดนีเซียว่าอย่างนี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมอยากจะให้สังเกตอย่างหนึ่งเราสังเกตข้างบนหัวเขาสิครับแล้วก็สังเกตรูปเดิมที่เขากระทำผิดสิครับที่เอารูปแบงค์ยี่สิบขึ้นมาเอาแบงค์ยี่สิบขึ้นมานี่แหละแล้วทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะฮะตอนนี้โดนหมายจับแล้วมีโทษในการกระทำผิดอย่างแน่นอนนะครับอายุความสิบห้าปีนะครับตอนนี้ตมที่อยู่แถวเขตประเทศกัมพูชาเนี่ยก็มีการเข้มงวดในการตามตัวตามตัวหรือตามหมายจับนี้นะครับผมนะเออเราสังเกตดูนะเราสังเกตดูนะดูสังเกตรูปข้าง ข้างขวามือของผมแล้วก็อีกรูปหนึ่งนะครับรูปนี้นะฮะสังเกตดูครับพื้นที่นี่จะเป็นพื้นที่เดียวกันตอนที่เขาก่อเหตุเนี่ยนะฮะเขาน่าจะอยู่ในประเทศไทยแต่ทีนี้เนี่ยคุณดูรูปนี้ครับเขาบอกว่าเขาเขารักประเทศมาเลเซียอย่างเงี้ยขอบคุณมาเลเซียฉันรักมาเลเซียเอ้ยฉันรักอินโดนีเซียไม่ใช่มาเลเซียนะฮะแล้วคุณดูรูปข้างบนครับคุณเห็นหลังคาไหมฮะแล้วรูปนี้นะครับคุณเห็นหลังคาไหมครับเฮ้ยนี่เองยังอยู่ในประเทศไทยเหรอนะความคิดของผมนะนี่เองยังอยู่ในประเทศไทยเหรอแล้วรอดปลอดภัยได้ยังไงอ่าทุกคนลองดูดีๆนะครับแล้วภาพเนี่ยนะครับเป็นภาพที่อ่าเท่าที่ผมดูนะภาพนี้น่าจะเป็นภาพล่าสุดด้วยก็คือเขาเนี่ยเหมือนจะโกนหัวเหมือนจะ skinhead นะฮะก่อนหน้านี้ก็จะจุดธูปนะฮะเหมือนจะขอทงขอโทษอะไรแต่ก็ไม่มีเสียงไม่มีภาพแล้วก็จะมีภาพที่เขายืนอัปเดตโปรไฟล์ตลอดเวลาซึ่งเป็นภาพที่เขาเนี่ยเหมือนจะ skinhead อ่าคนนี้นี่นะอ่า skinhead แล้วทีนี้เนี่ยนะฮะสถานที่น่าจะเป็นสถานที่เดียวกันนี่เย้ยเย้ยการทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างมากเลยนะทั้งๆที่ทำผิดนะฮะอายุความสิบห้าปีแล้วใครให้เขาอยู่ที่ไหนให้พักพิงอยู่ที่ไหนอันนี้เป็นคำถามนะฮะหลายคนเนี่ยนะฮะพอเขาเห็นโพสต์นี้แล้วตอนนี้คนไทยเริ่มจะลืมผมไม่อยากให้ลืมเพราะนี่คือสิ่งที่เขาทำให้คนไทยไม่พอใจเหยียบย่ำจิตใจของคนไทยนะฮะก การกระทำแบบนี้ไม่เหมาะสมมีความผิดตำรวจสันติบาลได้มีการแจ้งความที่สน.บางเขนแล้วตอนนี้มีออกหมายจับแล้วทางด้านที่บางตมมีการอัปเดตว่าอายุความสิบห้าปีนะฮะพฤติกรรมไม่เหมาะสมหมิ่นเบื้องสูงหมิ่นสถาบันนะครับผมนะ แต่สถานที่ที่เขาอยู่ตอนนี้คือเท่าที่ผมดูและผมสังเกตไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอที่กระทำผิดตรงนี้อ่าแล้วก็อันล่าสุดที่เขาอัปเดตหมายความว่าน่าจะเป็นพื้นที่สถานที่เดียวกันอ่าทุกท่านคิดว่าไงครับเขายังอยู่ในประเทศไทยไหมผมเชื่อนะว่าถ้า
อ่ะครับผม ชมคลิปแล้วเป็นไงครับคือตอนเนี้ยอ่าเท่าที่ดูอ่ารูปล่าสุดเนี่ยเขาอยู่ที่เดิมนะครับอยู่ที่เดิมที่ที่เขาอัดคลิปครั้งแรกนะครับเพราะบ้านหลังเดียวกันนะครับ อ่าดูมุมกล้องอะไรต่างๆแล้วก็ที่เดียวกันนะครับ ก็ไม่แน่นะครับเพราะตามตามข่าวที่ออกมาบอกว่าเขามีอ่าเข้าประเทศไทยโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีการขออนุญาตมาทำงานในประเทศไทยแล้วก็อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะเมื่อเมื่อมีที่อยู่ชัดเจนขนาดเนี้ย ทำไมเจ้าหน้าที่จับไม่ได้นะครับอ่าแล้วก็ถ้าเขาหนีออกกลับไปประเทศเขาแล้ว อ่าเขาก็ไม่น่าจะมีการโพสต์รูปนี้ได้นะครับอ่าอัปเดตล่าสุดเขายังอยู่ที่เดิมนะครับ แสดงว่าจุดที่เขาอยู่จริงๆมันใช่ที่อ่าตามที่อยู่ที่มีในบันทึกหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เข้าใจนะครับ ก็คือว่า ตามปกติแล้วเนี่ยคนที่โดนออกหมายจับแล้วเนี่ย อ่า ด้วยด้วยด้วยผมว่านะด้วย ศักยภาพของตัวเขาเองเนี่ย เขาไม่น่าจะหนีรอดได้นานขนาดนี้นะครับ เพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเขาออกโดนออกหมายจับสมมติเขากลับไปประเทศเขา ทางทางการไทยก็น่าจะประสานงานแล้วก็จับตัวได้เพราะเพราะคือเขาไม่ใช่ลอยๆเขาโดนออกหมายจับแล้วนะครับน่าจะประสานงานขอตัวหรืออะไรถึงว่าทางโน้นจะส่งไม่ส่งแต่ก็ต้องรู้ว่าเออเขาถ้าเขากลับไปอยู่กัมพูชาก็ให้ทางการกัมพูชา ประสานงานให้จัดการจับกลุ่มหรืออะไรได้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันถูกออกหมายจับ นะข้อแรกนะที่ผมไม่เข้าใจหรือสองถ้าเขาอยู่ในเมืองไทยนะครับถ้าเขาอยู่ในเมืองไทย แล้ว แล้วเขาสามารถออกมาโพสต์ โพสต์เฟซได้อย่างเงี้ยตลอด มันมันดูแบบ ผมว่ามันไม่ใช่อะครับ คือเจ้าหน้าที่จะไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงจุดไหนเนี่ย ผมว่าไม่ใช่อ่ะเพราะผมก็ ผมก็พอเข้าใจอยู่ว่ากระบวนการทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นยังไงนะครับแต่ก็เราก็ไม่ได้ก้าวล่วงอะไรขนาดนั้นแต่ว่าถ้าคุณยังใช้โทรศัพท์อยู่เนี่ยไม่รอดหรอกผมว่ายังไงมันก็ไม่รอดนะครับ ทีเนี้ย ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าในเมื่อคนโดนออกหมายจับแล้วเขาก็ยังมาโพสต์เฟซได้ตลอดแต่ไม่โดนจับเขาสามารถหนีรอดเงื้อมือกฎหมายของประเทศไทยได้ ถ้ายิ่งหนีอยู่ในประเทศไทยนี่โอ้โห ผมว่ามัน คือถ้าเขาหนีไปแบบเก็บตัวเงียบกิ๊บเลยนะครับไม่ไม่ออกมาแสดงตัวแสดงตนอะไรเลยเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับอ่า เข้าไปอยู่ในซอกในมุม หลืบซอกมุมไหนก็ก็แล้วแต่นะครับมันก็อาจจะเป็นไปได้ครับผมที่ที่เขาเขาจะ เขาจะหลบมุมไปนะครับแต่ในกรณีที่เขาออกมาโพสต์เฟซอยู่ตลอดเวลาเนี่ยคือเหมือนว่าเขาใช้โทรศัพท์อยู่อยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ที่เจ้าหน้าที่รัฐจะตามตัวไม่เจอนะครับผมก็ยังงงๆอยู่ นะครับ คือถ้าเป็น คือคือคือถ้าเป็นเรื่องอื่นนะถ้าเป็นเรื่องอื่นนะ ที่ผมเคยเจอนะครับวันหนึ่งสองวันนี้จับได้แล้วนะครับ แต่นี่ออกหมายจับมาโอ้โหน่าจะนานแล้วนะ สองอาทิตย์หรือเปล่าสองสามอาทิตย์มาแล้วมั้งเออจะเป็นเดือนแล้วมั้ง แต่แต่ก็ยัง ยังไม่เห็นจับได้หรือยังไม่เห็นมีข่าวข่าวอะไรจากทางเจ้าหน้าที่รัฐเลยผมว่าอืม มันก็ดูแปลกๆอยู่นะผมว่ามันก็ดูแปลกๆอยู่ มันเหมือนกับ ไม่รู้นะใครคิดเหมือนผมไหมว่า ประเทศไทยเราทุกวันเนี้ยมีแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาแล้วก็มาทำผิดกฎหมายไทยเยอะแยะมากมายนะครับ ผมไม่นับแรงงานพม่านะครับเพราะว่าพม่านี้สุดก็จะ เราก็รู้เห็นเห็นอยู่นะครับว่าถูกแบ็กโดย กลุ่มนักการเมืองกลุ่มไหนนะครับสำหรับพม่า แต่สำหรับกัมพูชาและก็ลาวเนี่ยอืมก็ ก็ไม่น่าจะถูกแบ็กนะครับแต่ทำไมถึงยังจัดการอะไรไม่ได้หรือมันจะมีใครอยู่เบื้องหลังครับ หรือมันมีใครอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่า เราก็ต้องยอมรับว่าในประเทศไทยเรามันก็มีกลุ่มที่ อ่าเขาเรียกอะไรพยายามต่อต้านระบอบ กษัตริย์ไทยอยู่นะครับ หรือว่า คนกลุ่มนี้มาอยู่เบื้องหลังของ ชายผู้นี้หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะครับทำไมมันถึง ไม่รู้นะในมุมของผมเฉยๆหรอกทำไมมันถึงไม่โดนจับ ซึ่งมันมันไม่น่าจะเป็นไปได้ไงมันไม่น่าจะเป็นไปได้ไง ใช่ไหมถ้าไม่มีคนที่ มีอำนาจหรือมี คือต้องถ้าเขาอยู่เมืองไทยนะมันต้องมีใครสักคนหนึ่งช่วยเหลือเขา คือถ้าถ้าไม่มีคนช่วยสมมติเป็นเจ้านายสมมติผมเป็นเจ้านายเขาใช่ไหมครับแล้วผมก็ดูข่าวทุกวันเห็นว่าเอ้ไอ้ลูกน้องกูคนเนี้ย มัน ทำผิดกฎหมายนี่หว่าใช่ไหม ถามว่าคนที่เป็นเจ้านายที่ให้งานเขาทำจะเอาเขาไว้ไหมครับ ก็ต้องแจ้งตำรวจมาจับเข้าไปถูกต้องไหมเพราะกลัวความผิดที่จะ โดตัวเองให้สถานที่พักพิงแก่ผู้ร้ายใช่ไหมครับผมผู้ถูกออกหมายจับก็ถือว่าเป็นผู้ร้าย แต่ทีเนี้ย คนเป็นเจ้านายก็ถ้าอยู่ในเมืองไทยนะคนเป็นเจ้านายก็ไม่สนใจเหรอหรือยังไงหรือว่าเขาทำงานที่ไม่มีเจ้านายเหรอ ทำงานอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอหลบอยู่กับเพื่อนกับฝูงเหรอเออ ใช่ไหม คือ ผมเชื่อว่านะ ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเขาอยู่เมืองไทยอ่ะ มันก็ต้องมีคนไทยหรือคนอื่นๆที่รู้จักกับเขาบ้างไม่ไม่เฉพาะคนพม่านะ เอ้ยไม่โทษทีไม่ใช่เพราะคนเขมรหรอกที่เป็นเพื่อนเขารู้จักมันก็ต้องมีคนไทยที่รู้จักเขา ถ้าเขายังอยู่คนไทยกลุ่มก็น่าจะให้ความร่วมมือแจ้งเจ้าหน้าที่หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่นี่มันเหมือนแบบ เขาถูก อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเหมือนคล้ายๆแบบว่ามีคนอยู่เบื้องหลังคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนเขาอยู่หรือเปล่า นะครับ ไม่ผมคิดว่าเองนะผมผมก็มีความรู้สึกว่าอืม เรื่องนี้มันดูแปลกๆไปไงครับคน เจ้าหน้าที่รัฐก็ดูเหมือนไม่ได้สนใจหรือใส่ใจทั้งที่ออกหมายจับมาแล้วอย่างเงี้ยครับผม อืมมันก็ มันก็แปลกดีนะ ก็ฝากคนไทยนะครับช่วยกดดันติดตามกับกดดันเจ้าหน้าที่หน่อยเพราะว่าบางทีเรื่องนี้มันเราจะปล่อยให้มันเลยตามเลยผ่านไปเฉยๆแล้วหายเงียบไปเลยมันก็ไม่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 สมควรนะ เพราะว่าถ้าเคสเนี้ยปล่อยให้คนเนี้ยลอยนวลไปได้ ต่อไปมันจะมีเคสที่สองที่สามตามมาเรื่อยๆนะครับเรื่องพวกนี้ เพราะว่าเราอย่าลืมนะครับว่าชาวต่างชาติหรือแรงงานต่างด้าวที่มาทำงานในเมืองไทย คนที่เขามาตั้งใจมาทำงานทำมาหากินดีๆมันก็มีแต่ไอ้คนประเภทนี้มันก็มีใช่ไหม ทีนี้ ถ้าเราไม่ช่วยกันน่ะนานๆเข้าเนี่ย จากความที่ว่าเคยทำแบบนี้ได้เรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นเรื่องปกติของพวกเขาพอเป็นเรื่องปกติสิ่งที่จะตามมาก็คือประเทศไทยเราที่เคยอยู่อย่างสงบเงียบหรือว่าทำมาหากินคือทุกคนมีระเบียบมีวินัยอะไรอยู่เนี่ย มันก็จะกลายเป็นอิเล็กเขขะนะครับ โอเคแหละมันก็คงไม่ระเบียบวินัยร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่าอย่างน้อยๆอ่ะ มันก็ควรจะต้องไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แค่เรื่องพม่าอย่างเดียวในทุกวันนี้ก็โหจนไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วครับ เห็นไหมครับ ก็ ฝากนะครับเจ้าหน้าที่ยังไงก็เร่งติดตามจับกุมให้ได้หน่อยนะครับเพื่อเป็นเคสตัวอย่างในกรณีตัวอย่างว่าไม่ควรจะต้องมีใครมาทำแบบนี้ได้อีกนะครับ เพราะว่า ถ้านานๆไปเนี่ย ไม่มีการจัดการอะไรเลยเนี่ย บางทีความไม่พอใจของชาวบ้านอ่ะมันก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีเคสใหม่คนอื่นมาทำใหม่เรื่อยๆอ่ะมันจะมันจะเป็นการกดดันไปที่เจ้าหน้าที่นะครับ ก็ฝากด้วยครับผมอ่าสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้านะครับเดี๋ยวผมจะตามยังไงเรื่องนี้ผมก็เกาะติดตลอดอยู่แล้วครับผมผมไม่ปล่อยให้จบง่ายๆแน่นอนนะครับใครไม่ทำ ข่าวเรื่องนี้หรือไม่ทำคลิปเรื่องนี้ผมทำแน่ครับผม อ่าสวัสดีครับ